สวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งกับช่อง Joopza Anime อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดกดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันและกดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนต่อไปเรามาฟังเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วกันเลยค่ะ ซือถูอุยรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมากวิญญาจารย์สายป้องกันสามารถเคลื่อนไหวได้เร็วขนาดนี้ได้อย่างไร แต่เขายังคงเป็นหัวหน้าทีมของโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณวินหลัวแม้จะรู้สึกประหลาดใจ เขาก็ไม่ลืมที่จะโจมตีด้วยอาวุธวิญญาณป้อมปราการของเขาปืนใหญ่วิญญาณควบแน่นระดับสี่สว่างขึ้นเขาไม่เคยใช้มันมาก่อนเนื่องจากมันผลาญพลังวิญญาณมากเกินไป แต่ในเวลานี้มันแทบจะไม่สำคัญแล้วเขารวบรวมพลังวิญญาณทั้งหมดในร่างกายของเขาซึ่งเสริมด้วยวิญญาณยุทธที่อยู่ด้านหลังของเขา และเทลงในปืนใหญ่วิญญาณควบแน่นทันที ทุกคนสามารถเห็นปากกระบอกปืนใหญ่ที่เริ่มสว่างขึ้นได้จากนั้นแสงสีขาวที่ออกมาจากปืนใหญ่ ก็เริ่มจางลงทันที ในเวลาเดียวกันอากาศบนเวทีประลองก็เริ่มผันผวนซือถูอีมีสีหน้าโกรธจัด และในที่สุดเขาก็โจมตี ในขณะนี้หากมีใครคนหนึ่งสามารถสังเกตการแสดงออกของชุยซานซือจากระยะใกล้ได้พวกเขาคงจะสังเกตเห็นว่าการแสดงออกที่ไร้กังวลของเขา ได้หายไป แทนที่ด้วยแสงเย็นว่าผ่านดวงตาของเขากระดองเต่าเล็กๆที่กระจัดกระจายทั้งหมด รวมตัวกันอีกครั้งเป็นกระดองเต่าเฉวียนอู่ดั้งเดิมจากนั้นเมื่อปืนใหญ่วิญญาณควบแน่นระดับสี่ถูกยิงออกมาเขาก็ก้าวไปทางซ้ายอย่างรวดเร็ว ขั้นตอนเดียวนี้ได้เปลี่ยนไปทุกอย่างปืนใหญ่วิญญาณควบแน่นสามารถล็อกเป้าฝ่ายตรงข้ามได้ แต่ด้วยการเคลื่อนไหวนี้ฉุยซานซือจะไม่โจมตีแบบตรงๆแต่จะโจมตีเป็นมุมเอียงแทน ในเวลาเดียวกันกระดองเต่าเฉวียนอู่ก็ได้ปล่อยแสงสีดำและส่องแสงสว่างไสว ราวกับกระจกในทันใด การโจมตีอันน่าสะพรึงกลัว ของปืนใหญ่วิญญาณควบแน่นได้พุ่งเข้าใส่กระดองเต่าแต่มันกระทบเพียงมุมหนึ่งเท่านั้นสิ่งนี้ทำให้แสงสีขาวสว่างจ้าสะท้อนไป อย่างม่านบาเลียป้องกันเหนือเวทีประลองเท้าของชุยซานซือราวกับก้อนหินขนาดใหญ่สองก้อน ในขณะที่เขายืนนิ่งอยู่กับที่แต่เขายังไม่สิ้นสุดเพียงเท่านั้น หลังจากสะท้อนการโจมตีเขาก็กระโจนไปข้างหน้าราวกับสิงโต และทุบอาวุธวิญญาณป้อมปราการของซือทูอีอย่างไร้ความปราณีจากด้านข้าง ด้วยเสียงระเบิดดังสนั่นซือถูอุยซึ่งอยู่ไม่ไกลจากขอบเวทีก็ถูกกระแทกและกระเด็นออกไป ฉากที่เขาขุดลงไปในเวที ก็ถูกถอนออกไปเช่นกัน ทำให้ซือถูอีกระแทกกับม่านแสงของเกราะป้องกัน และล้มลงกับพื้นทันที หลังจากใช้อาวุธวิญญาณป้อมปราการ น้ำหนักของซือถูอีก็เกิน สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมไปแล้ว แต่เมื่อชุยซานซือโจมตีเขา เขาก็กระเด็นออกไปทันที โดยไม่มีการต่อต้านแม้แต่น้อย นี่เป็นการปะทะที่สวยงามอย่างแท้จริง และเป็นการประลองกำลังที่รุนแรงอย่างแท้จริง ฉุยซานสือซึ่งยืนอยู่ที่ขอบของเวทีประลอง มีรอยยิ้มที่ไร้กังวลบนใบหน้าของเขาอีกครั้ง เขามองไปที่พื้นที่รับรองของโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณอินหลัว และพูดกับหมาอิงจุนที่กำลังตกตะลึงว่า ข้าไม่ได้หลอกเจ้า ข้าเบามือกับเจ้าแล้วจริงๆ ใช่ ใช่แล้ว หมาอิงจินพยักหน้าซ้ำๆ เพราะไม่มีสิ่งใดที่เขาสามารถทำได้อยู่แล้ว เสี่ยวเสี่ยวพูดด้วยเสียงต่ำ รุ่นพี่ฉุย ท่านแข็งแกร่งมากจริงๆ จนถึงตอนนี้ ฉุยซานสือไม่ได้ทิ้งความประทับใจ ให้สมาชิกคนอื่นๆมากนัก ท้ายที่สุดเขาเป็นวิญญาจารย์สายป้องกัน เพราะดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีความสามารถ และความแข็งแกร่งใดๆ และยิ่งไปกว่านั้น เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการตามตื้อเจียงนานๆ เฉพาะวันนี้ หลังจากที่เขาเอาชนะคู่ต่อสู้สามคนติดต่อกัน ทุกคนจึงสามารถมองเห็นพลังที่แท้จริงของเขาได้ เขาเอาชนะวิศวกรวิญญาณระดับสี่ได้ ในขณะที่เป็นเพียงปรมาจารย์วิญญาณสี่วงแหวน เพียงเท่านี้ก็เพียงพอที่จะทำให้ความแข็งแกร่งของเขาเด่นชัดแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นคือ เขาเอาชนะคู่ต่อสู้สามคนติดต่อกันได้อย่างง่ายดาย เปยเปยยิ้มอ่อนและกล่าวว่า เนื่องจากเขาทำตัวน่าละอายมาตลอด พวกเจ้าคงลืมไปว่า เมื่อเจ้าเข้าโรงเรียน เขาก็ได้อยู่ปีหกแล้ว หากเจ้าลองคิดดู เขาน่าจะเข้าไปในลานด้านในได้แล้ว แต่เขากลับไล่ตามเจียงนานๆ มากจนทำให้เขาซ้ำชั้นด้วยความตั้งใจ ข้าจำได้ว่าอาจารย์ของเขา โกรธมากจนแทบกระอักเลือด ยิ่งไปกว่านั้น คือเขาเป็นวิญญาจารย์สายป้องกันที่เก่งที่สุด เท่าที่ข้าเคยเห็นมา เพราะคนที่ดูถูกเขาจะต้องสูญเสียครั้งใหญ่อย่างแน่นอน ในบรรดากลุ่มเจ็ดคนของเรา เขาเป็นอันดับหนึ่ง เมื่อพูดถึงระดับการฝึกฝน เพราะเจ้าไม่สามารถวัดความแข็งแกร่งของนักเรียนของโรงเรียนซือไหลเคอร์ได้โดยจำนวนวงแหวนวิญญาณเพียงอย่างเดียวใช่ไหม เปยเปยกำลังพูดความจริง ท่านไม่สามารถวัดความแข็งแกร่งของนักเรียนของโรงเรียนซือไหลเคอร์ได้อย่างง่ายดาย เพียงแค่ดูจากจำนวนวงแหวนวิญญาณที่พวกเขามี ฉุยซานสือเข้าเรียนในโรงเรียน เมื่อตอนที่เขายังเด็กมาก และเมื่อเขาอายุได้สิบห้าปี เขาสามารถจบการศึกษาจากลานด้านนอก และเข้ารับการทดสอบ เพื่อเข้าสู่ลานด้านในได้ ใครจะจินตนาการได้ว่า ฐานการฝึกฝนของเขาสูงระดับใด คนที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งของลานด้านนอก รวมกับเปื่อยเปื่อยจะจัดการง่ายได้อย่างไร เมื่อทำการประเมินอย่างถูกต้อง แน่นอนว่าท่านต้องพิจารณาถึงพรสวรรค์ความแข็งแกร่ง ความสามารถในการต่อสู้และปัจจัยอื่นๆ วิญญาณยุทธเต่าเฉียนอูของชุยซานซือ เป็นหนึ่งในวิญญาณยุทธประเภทป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุด ในรุ่นของเขา วิญญาณยุทธนี้ทำให้ผู้ครอบครอง มีการป้องกันนิรันดร์ และตลอดหลายปีที่ผ่านมา เปยเปยไม่เคยได้ยินว่า มีเพื่อนนักเรียนคนไหน ที่สามารถทะลวงการป้องกันของสุยซานซือได้ พี่ชาย เจ้าควรรักษาคำพูดนะ ฉุยซานซือบอกซือทูอี ที่ตกลงมาจากเวทีประลอง และค่อยๆลุกขึ้น ด้วยความยากลำบาก สิ่งที่ซือถูอีกลัวที่สุดคือ การโจมตีที่เพิ่งเกิดขึ้น อาวุธวิญญาณป้อมปราการครอบคลุมทั้งร่างกายของเขา และอาวุธวิญญาณจำนวนมาก ได้รับความเสียหายหลังจากการพ่ายแพ้ ร่างกายของเขาเองก็เสียหายมากเช่นกัน เพราะเขาเลือดออกทั้งทางจมูกและปาก และด้วยความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมทีมของเขา ในที่สุดเขาก็สามารถออกจากภูเขาแห่งอาวุธวิญญาณได้ เขายกศีรษะขึ้นอย่างระมัดระวัง และมองไปที่ฉุยซานซือ จากนั้นเขาก็พยักหน้าและพูดว่า ข้าแพ้แล้ว และข้าก็เชื่อมั่นจากใจจริง โรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณอินหลัว ของเรายอมรับความพ่ายแพ้ ฉุยซานซือหัวเราะอย่างหนัก เจ้ารักษาคำพูดของเจ้าจริงๆ เจ้าเป็นลูกผู้ชายอย่างแท้จริง พลังโจมตีของเจ้าไม่ได้แย่สำหรับการประลองแบบหนึ่งต่อหนึ่ง แต่ข้าแนะนำให้เจ้าประลองแบบทีม เพราะเจ้าจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้มากนัก ด้วยรูปแบบการประลองนี้ ทันทีที่เขาพูดจบ เขาก็มองไปยังพื้นที่รับรองของตัวเอง และยกมือขึ้น โรงเรียนซือไลเคอร์ ได้รับชัยชนะในนัดแรกของพวกเขา เช่นเดียวกับครั้งที่แล้ว และพวกเขาใช้สมาชิกเพียงคนเดียวเท่านั้น แต่สถานการณ์ต่างจากครั้งที่แล้วเล็กน้อย เพราะครั้งนี้ พวกเขาได้ส่งวิญญาจารย์สายป้องกัน ที่มีวงแหวนวิญญาณสี่วงออกไป วิญญาจารย์ผู้นี้เอาชนะโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณได้ด้วยกำลังของตัวเอง แม้ว่าเขาจะเผชิญหน้าคู่ต่อสู้เพียงสามคน แต่ทุกคนสามารถบอกได้เลยว่า พวกเขาเป็นนักเรียนที่แข็งแกร่งที่สุด ของโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณอินหลัว เพราะสมาชิกในทีมที่เหลือเป็นเพียงอัคราจารย์วิญญาณ ที่มีวงแหวนวิญญาณสามวง และไม่มีทางบรรลุชัยชนะได้ ภายใต้สถานการณ์เหล่านี้ อาจกล่าวได้ว่าฉุยซานสือเอาชนะทีมเจ็ดคนได้ด้วยตัวคนเดียว ผู้ชนะคือ โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ ทันทีที่ผู้ตัดสินประกาศผู้ชนะ ผู้ชมก็ระเบิดเสียงยินดีทันที ผู้ชมที่รู้สึกผิดหวังก่อนหน้านี้ ได้เปลี่ยนทัศนคติของพวกเขาไปอย่างสิ้นเชิง แม้ว่าฉุยซานซือจะใช้เล่ห์เหลี่ยม ในสองนัดแรก แต่เขาได้ต่อสู้อย่างยุติธรรม และเท่าเทียมในนัดที่แล้ว แม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้ว่า เขาใช้ความสามารถแบบใด แต่ความจริงที่ว่าโรงเรียนซือไหลเคอร์ได้รับชัยชนะ ได้โดยผู้เข้าร่วมเพียงคนเดียวก็ปฏิเสธไม่ได้เลยจริงๆ ไม่มีใครที่นั่งอยู่ในพื้นที่รับรอง ของโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณแห่งราชวงศ์สุริยันจันทรา กล้าที่จะพูดอะไรแม้แต่คำเดียว เมื่อพวกเขาเห็นว่านักเรียนที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ส่งมา เป็นเพียงปรมาจารย์วิญญาณ พวกเขาจึงไม่ได้กังวลกับเขามากนัก แต่พวกเขากลับได้รับผลกระทบทางจิตใจอย่างมาก เมื่อเห็นการโจมตีของเขา เซียวหงเฉินขมวดคิ้ว ไม่มีใครรู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ จากนั้นเด็กสาวที่นั่งข้างเขา ซึ่งมีใบหน้าคล้ายกับเขาก็กระซิบว่า ท่านพี่ ท่านกำลังคิดอะไรอยู่ หากเราจะแทนที่เขา เราก็จะสามารถทำได้เช่นกัน ใช่หรือเปล่า เซียวหงเฉินส่ายหน้าและพูดว่า ข้าไม่รู้ เราเป็นทั้งวิญญาจารย์ และวิศวกรวิญญาณ ในระหว่างการประลอง เราจะใช้พลังวิญญาณอย่างต่อเนื่อง และในการแข่งขันแบบหนึ่งต่อหนึ่ง ของการแข่งขันประลองวิญญาณโรงเรียนระดับสูง ทั่วทั้งอาณาจักร ไม่มีช่วงเวลาพัก เจ้าคิดว่าเจ้าสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ทั้งเจ็ดคน ได้ขณะที่ใช้พลังวิญญาณของเจ้าอย่างต่อเนื่อง ได้งั้นหรือ เด็กสาวพูดอย่างไม่เต็มใจ แต่เขาก็ไม่ได้เอาชนะคู่ต่อสู้ทั้งเจ็ดคนนี่ เขาต่อสู้แค่สามคนเท่านั้น เซียวหงเฉินกล่าวว่า แต่เขาก็สามารถชนะได้ เจ้าเห็นฝีเท้าที่เขาใช้เมื่อครู่นี้ไหม เด็กสาวตกตะลึงครู่หนึ่ง นางส่ายหน้าและตอบว่า มันกระทันหันเกินไป ข้ามองไม่เห็น เซียวหงเฉินถอนหายใจและพูดว่า ข้าก็เห็นไม่ชัดเจนนัก และถึงแม้ว่าเขาจะไม่สามารถหลบการโจมตีได้อย่างสมบูรณ์ เมื่อเขาใช้ฝีเท้าแบบนั้น แต่มันกลับทำให้รู้สึกเสียวสันหลังมาก ยิ่งไปกว่านั้น ในระหว่างการประลองทั้งสามนัดของเขา เขาใช้ทักษะวิญญาณเพียงสองทักษะเท่านั้น พูดให้ถูกคือ เขาใช้เพียงทักษะที่สองและสี่ของเขา และเขาไม่จำเป็นต้องใช้อีกสองทักษะที่เหลือเลยด้วยซ้ำ ตั้งแต่ต้นจนจบ เขาดูเหมือนจะไม่ได้เต็มใจทำสิ่งใดเลย แต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้น เขาก็ยังสามารถเอาชนะได้ ผู้มีปัญญามาก มักดูเหมือนเบาปัญญา ผู้ชายคนนั้นเป็นวิญญาจารย์สายป้องกันชั้นยอดอย่างแน่นอน ห้าปีข้างหน้า เราจะต้องเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง เด็กสาวขมวดคิ้ว ยังคงไม่เต็มใจที่จะยอมรับในสิ่งที่เขาพูด เซียวหงเฉินถอนหายใจอีกครั้ง โรงเรียนซือไหลเคอร์ก็คือโรงเรียนซือไหลเคอร์ทั้งในการประลองครั้งนี้และครั้งก่อน พวกเขาทำลายความมั่นใจของข้าได้มากยิ่งนัก เด็กสาวยิ้มและพูดว่า ข้าไม่อยากจะเชื่อ ความมั่นใจของท่าน ได้รับผลกระทบอย่างมากงั้นหรือ ข้าคิดว่าความมั่นใจของท่านไม่เคยสั่นคลอน ไม่ว่าคู่ต่อสู้ของท่านจะเป็นใคร ท่านก็มั่นใจในชัยชนะของตัวเองเสมอ เซียวหงเฉินหัวเราะ เอาเถอะ เจ้าพูดไม่ผิด ตอนนี้ข้าพร้อมประลองแล้วล่ะ ข้าสงสัยว่าจุดแข็งที่แท้จริงของเด็กคนนั้นจากนัดแรกคืออะไร เด็กสาวสูดลมหายใจและพูดว่า เด็กคนนั้นคงไม่มีวงแหวนวิญญาณหกแสนปีจริงๆใช่ไหม เจ้าคิดว่าอย่างไร เซียวหงเฉินถามด้วยรอยยิ้ม เด็กสาวแลบลิ้นและพูดว่า ข้าคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ ฉุยซานซือกลับไปหาสหายของเขา ด้วยสีหน้าพึงพอใจ ทุกคนแสดงความยินดีกับเขาอย่างอบอุ่น เพราะท้ายที่สุด มันเป็นชัยชนะครั้งแรกของพวกเขาในรอบพบกันหมด รุ่นพี่ฉุย ข้าไม่คิดว่าท่านจะแข็งแกร่งขนาดนี้ เสี่ยวเสี่ยวมองไปที่ฉุยซานซืออย่างตื่นเต้น ครั้งหน้า ท่านต้องให้คำชี้แนะ เกี่ยวกับการป้องกันตัวแก่ข้า แม้ว่าหม้อสะกดวิญญาณสามภพของข้า จะเป็นวิญญาณยุทธประเภทควบคุม แต่หน้าที่ของมันก็คือการป้องกันเป็นหลัก แน่นอน ข้ายินดีช่วยเหลือเพื่อนเรียนเสมอ ฉุยซันซือกล่าวอย่างสุภาพ หวางเหวียนยืนขึ้น และตบไหล่ของฉุยซานซือ ไปกันเถอะ หลังจากพูดจบ เขาก็เดินนำทีมออกไปข้างนอก สมาชิกของโรงเรียนซือไหลเคอร์ ออกจากจัตุรัสซิงหลัวอีกครั้ง ภายใต้ความสนใจของฝูงชน บนกำแพงเมืองชั้นใน จักรพรรดิก็ได้ยืนขึ้นแล้วเช่นกัน พระองค์แย้มสลวนจางๆบนพระพักตร์ขณะที่ตรัสพึมพำ คือเด็กคนนี้สินะ ข้ารู้ว่าเขาเป็นใคร และเขาก็มีความกล้าหาญมากจริงๆ ทั้งที่ทำให้ข้าขายหน้าเช่นนั้น แต่เขาก็ยังมาเข้าร่วมการแข่งขัน แต่ช่างน่าเสียดาย หลังจากพึมพำกับตัวเอง จักรพรรดิก็มุ่งหน้าไปยังส่วนในของเมืองชั้นใน ดูเหมือนว่าพระองค์จะไม่สนใจดูการแข่งขันนัดต่อไปเช่นกัน ด้านนอกจัตุรัสซิงหลัว หัวอีเฮามาถึงข้างหวังเหวียนและถามด้วยเสียงต่ำว่า อาจารย์หวาง เราไม่ดูการแข่งขันนัดต่อไปหรือ อย่างน้อยที่สุด เราก็ควรดูการแข่งขันของโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณแห่งราชวงศ์สุริยันจันทรา พวกเขาอยู่ในกลุ่มที่สองและจะทำการประลองในวันนี้ด้วย หวางเหวียนส่ายศีรษะและตอบว่า แทนที่จะเสียเวลาอยู่ที่นี่ เจ้าควรกลับไปฝึกฝนจะดีกว่า ข้าคนเดียวก็เพียงพอที่จะสังเกตทีมอื่นได้แล้ว ตอนนี้เจ้าควรรักษาความแข็งแกร่ง และอยู่ในสภาพดีที่สุด วันนี้ฉุยซันซือทำได้ดีมาก เขาทำให้เราชนะในนัดแรก พร้อมกับซ่อนความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเราไว้ได้ เราจะต้องรักษาความลับนี้ไว้สำหรับการประลองอื่นๆ อีกสองสามนัด หลังจากที่เสี่ยวเทาและคนอื่นๆฟื้นตัว นัดอื่นๆก็คงจะง่ายขึ้นมาก หัวอีเฮามีสีหน้าแปลกๆ บนใบหน้าของเขา เขารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ กับสถานการณ์ปัจจุบัน รู้สึกราวกับว่าหวางเหวียนกำลังซ่อนอะไรบางอย่างไว้ สัมผัสที่หกของเขาในฐานะวิญญาจารย์ประเภทจิตวิญญาณกำลังบอกเขาถึงเรื่องนี้ หลังจากกลับมาถึงโรงแรมแกนซิงหวงแล้ว หวางเหวียนก็ให้พวกเขากลับไปที่ห้องพักของตนเพื่อพักผ่อน หัวอีเฮาและหวังตงกลับไปที่ห้องของหัวอีเฮา เมื่อเข้ามาในห้อง หัวอีเฮาก็ต้องขมวดคิ้ว ทันใดนั้น แสงสีทองก็ส่องประกายผ่านดวงตาของเขา เขาชี้ไปที่หวังตง เพื่อให้อยู่เงียบๆ จากนั้นก็หันร่างของเขาไปทางประตูห้อง คลื่นจิตอันทรงพลังแผ่กระจายไปทั่วอากาศ จากนั้นรัศมีสีทองนั้นก็หายไปอย่างรวดเร็ว จากดวงตาของหัวอีเฮา เป็นอย่างที่คาดไว้ มีบางอย่างผิดปกติ หัวอีเฮากล่าวด้วยเสียงที่แผ่วเบา อีเฮา มีอะไรงั้นหรือ หวังตงถามด้วยความสงสัย หัวอีเฮากล่าวว่า เจ้าสังเกตไหมว่าอาจารย์หวังตั้งใจ ไม่ให้พวกเราดูการแข่งขันอื่นๆ หวังตงพยักหน้าและตอบว่า แต่นี่คือกลยุทธ์ที่วางแผนไว้ล่วงหน้าไม่ใช่หรือ เราจำเป็นต้องประหยัดเวลาให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ในการฝึกฝน และยังต้องรักษาสถานะความลึกลับของเรา ในสายตาของทุกคนต่อไป หัวอีเฮาส่ายศีรษะและพูดว่า ไม่ มันไม่ง่ายเช่นนั้น ทำไมเราไม่สามารถดูการแข่งขันได้ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงพบกันหมด และการแข่งขันจะแข่งขันกันแบบหนึ่งต่อหนึ่ง อย่างน้อยที่สุด เขาควรจะให้เราดูสามนัดถัดไป เพื่อวัดความสามารถของคู่ต่อสู้คนต่อไปของเรา แต่อาจารย์หวาง กลับให้เรารีบกลับมาที่โรงแรม หากเป็นไปตามที่เขาพูดจริงๆ ทำไมเขาถึงรีบไปที่จัตุรัสทันที หลังจากที่ส่งพวกเรามาที่นี่ หวังตงตกใจและพูดว่า เมื่อครู่เจ้ากำลังสะกดรอยอาจารย์หวางอย่างนั้นหรือ หัวอีเฮาพยักหน้าและกล่าวว่า อาจารย์หวางบอกว่า เขาเพียงคนเดียวก็เพียงพอ ที่จะสังเกตการแข่งขันได้แล้ว ดังนั้นเขาควรอยู่ที่สนาม และสังเกตการแข่งขัน เขาไม่จำเป็นต้องพาพวกเรากลับโรงแรม ยิ่งไปกว่านั้น เขากำลังเดินเร็วมาก และอารมณ์ของเขาก็ค่อนข้างไม่คงที่ เหตุผลที่เขาพาเรากลับโรงแรมคือการทำให้เราออกจากจัตุรัสซิงหลัว และไม่ให้เราดูการแข่งขันอื่นๆ นี่ หลังจากได้ยินคำเหล่านี้ หวังตงก็ดูเหมือนจะคิดอะไรบางอย่างได้ เราไม่คุ้นเคยกับการจับสลาก เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เราเข้าร่วมการแข่งขัน แม้ว่าเราจะรู้ว่าคู่ต่อสู้ของเรา มาจากสถาบันแห่งหนึ่ง แต่เราก็จะไม่รู้ว่าจุดแข็งที่แท้จริงของพวกเขาคืออะไร หมายความว่าอาจารย์หวางกำลังวางแผนที่จะปกปิดความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้ของเรา ซึ่งดูเหมือนจะมีคำอธิบายเดียวที่เป็นไปได้ พวกเขามองหน้ากัน และพูดพร้อมกันว่า ทีมที่เราจะต้องเผชิญในรอบนี้ จะต้องแข็งแกร่งมาก หลังจากพูดความในใจแล้ว ทั้งสองก็เงียบไป หากเป็นกรณีนี้จริงๆ การกระทำของหวังหยวนก็สมเหตุสมผล จุดประสงค์ของเขาง่ายมาก เพื่อปกป้องพวกเขาจากการโจมตี ความตั้งใจที่จะต่อสู้ของพวกเขา ถ้าพวกเขาต้องการผ่านรอบพบกันหมด พวกเขาจำเป็นต้องได้รับชัยชนะห้าครั้ง หรือมากกว่านั้น และด้วยชัยชนะหกครั้ง พวกเขาจึงจะผ่านเข้ารอบ พวกเขาต้องรออีกสองนัด เพื่อให้ลั่วหลิงเฉิน ฟื้นตัว และสี่นัดสำหรับมาเซียวเทา และต้าเย่าเหิง ดังนั้นหากคู่ต่อสู้ของพวกเขาในสองสามนัดถัดไปแข็งแกร่งมาก พวกเขาจะตกอยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาล ไปดูกันเถอะ หัวอีเฮาดึงหวังตง แล้วเดินออกจากห้องไป หวังตงรีบหยุดเขาและพูดว่า ไม่ได้ จัตุรัสซิงหลัว อยู่ภายใต้การคุ้มครองของกองทัพ หากเราปลอมตัว เราจะเข้าไปไม่ได้ และหากเรากลับไปโดยไม่ปลอมตัว นั่นจะไม่เป็นการทำลายชื่อเสียงของเราหรือไง เราไม่สามารถทำลายความลึกลับที่เรามีได้ หัวอีเฮาส่ายศีรษะและพูดว่า ข้าไม่ได้จะกลับไปที่จัตุรัสซิงหลัว ตามข้ามา หลังจากพูดจบ เขาก็พาหวังตงออกจากห้อง หลังจากยืนยันว่าไม่มีใครอยู่รอบๆ เขาก็ดึงหวังตงไปทางหน้าต่างตรงสุดทางเดิน เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และถ้าไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ชอบ หรือส่งหัวใจ เพื่อให้แอดรู้ว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่กับ Joopza Anime บ๊ายบายค่ะ